สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับผมกับ kokoi&service วันนี้ ถ่ายไปจ้างทำงานไป ก็เริ่มทำงานของ ที่หมู่บ้านโมนาโคนะครับ ตรงนี้อยู่อะไรวะ เลียบกาญจนาหลังรามสองนะครับ หลังมหาลัยรามสองคือบ่อเนี้ยมันเป็น บ่อยาวแต่ว่าไม่ลึกคือบ่อยาวเนี่ยสิบเอ็ดเมตรเกือบร่วมสิบสองเมตรฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะต้องทำก็คือเราต้องมาวางสะดือใหม่ ตั้งกองอ่ากองใหม่ก็สะดือทั้งหมดเนี่ยเป็นสามจุดเส้นใครเส้นมันนะครับ การที่เราจะตั้งสะดือบ่อจุดใครจุดมันเส้นใครเส้นมันเนี่ยแนะนำว่า ควรเป็นของใครของมันไม่ควรใช้ท่อเดียวสามจุดเพราะว่า อันนี้เป็นอีกหนึ่งทริคเล็กๆสำหรับคนที่จะทำบ่อก็คือ ไอ้ท่อจุดที่มันใกล้ที่สุดน้ำมันจะเข้าไปเร็วที่สุดฉะนั้นไอ้ตรงปลายที่มันไกลที่สุดน้ำจะไม่มาเลยฉะนั้นเนี่ยมันจะไปหมักหมมอยู่ในท่อทั้งหมดเลยเราก็ต้องแบ่งออกมานะครับฉะนั้น
Okay.
สิ่งที่แบ่งออกมาก็คือสามจุดแล้วก็เดี๋ยว วัสดุกรองกับตัวถังกรองเนี่ยเราใช้ของ ที ซี พี ของพี่แชมป์เลยนะครับก็ ตั้งเป็น drum filter คือให้อัตโนมัติล้างง่ายๆโดยที่ไม่ต้องยุ่งยากก็คือเจ้าของบ้านสามารถทำเองได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็แล้วเสร็จนะครับ บ่อไม่ได้ใหญ่ทำงานค่อนข้างง่ายพื้นที่กว้างสะดวกสบายทำงานง่ายหน่อยแต่ว่าทำงานช่วงนี้ต้องทำใจคือฝนตก อ่า ก็ อะไรนะต้องปักตะไคร้เหรอต้องไปหาคน คนอะไรมาปักตะไคร้ฉะนั้นผมปักไม่ได้แล้วถ้าถ้าผมปักเอง พายุคงเข้า <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดู
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
ก็ตอนนี้ให้ คนงานเก็บงานที่พื้นอีกนิดหน่อยนะครับก็ ฉาบมันขัดเรียบให้เนียนๆนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เหลือเสร็จเหลือแค่เดี๋ยวติดตั้งงานระบบกรอง ทั้งหมด เนี่ยพอปูนมันเริ่มหมาดมันเริ่ม เริ่มนี้ได้ก็เก็บ แต่งไปเรื่อยๆอ่าแต่งแต่งแต่งไปแล้วก็เสร็จปั๊บอันไหนแต่งอันไหนไม่เรียบร้อยก็เก็บงานให้มันดูเรียบร้อยแค่นั้นเอง อื่นไม่มีอะไรละ นิดๆหน่อยๆอ่ะ ตอนนี้สะพานคอยรัก เอาไว้รอไม่รู้รอใครก็ไม่รู้ อืม อ่ะตรงเนี้ยแนวนี้ก็ อย่างที่มดที่บอกครับว่าแนวนี้ก็ เป็นสองจุดเนี่ยเป็นจุดปล่อยน้ำ เป็นจุดน้ำลงตรงนี้สองจุด อ่าแล้วก็สร้างกระแสน้ำ เข้าไปทางท้ายบ่อ นะครับฉะนั้นบ่อยาวตรงนี้บ่อมันยาวประมาณสิบเอ็ดเมตรฉะนั้นการวางสะดือ มันต้องวางหลายจุดแล้วก็พยายามนะครับเป็นจุดใครจุดมันท่อใครท่อมันเส้นใครเส้นมัน นะครับ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้จะตั้งถังกรองทั้งหมดเลยอยู่บริเวณตรงนี้ฉะนั้นถังกรองมันจะยาว สองเมตรสี่สิบสูงเมตรหนึ่งแล้วก็กว้างแปดสิบเซนนะครับของเดิมเนี่ย ท่านเจ้าของบ้านก็ใช้แบบเนี้ยที่ที่เป็นถังเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ได้เลิกใช้ไปแล้วเพราะว่า แกค่อนข้างไม่มีเวลาทำความสะอาดนะครับเลยฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เริ่มมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างตามมาฉะนั้นเนี่ยการใช้ถังกรองแบบนี้นะครับการใช้ถังกรองสำเร็จเนี่ยมันมันดีที่ว่าคือมันติดตั้งง่ายแต่เราต้องคอย maintenance กับมันนะครับมันก็เลยกลายเป็นปัญหาในระยะยาวคือไม่ได้บอกว่าอันเนี้ยกรองแบบนี้ไม่ดีนะครับแบบเนี้ยดีผมก็ใช้แต่ว่าเราต้องรู้จักการ maintenance ของมันแต่ท่านเจ้าของบ้านมีความรู้สึกว่ามันคอยมันต้องคอย maintenance ฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้ rotary drum filter ของ ที พี พี ตัวเดียวจบเลยอ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยจะวางบ่อกรองทั้งหมด
Three days later.
มาถึงวันทำงานวันสุดท้ายของ การติดตั้ง rotary drum filter เพราะว่าอย่างที่บอกครับบ่อเนี้ย ไม่ได้ ต้องบอกว่า ไม่ได้กว้างไม่ได้ลึกแต่ยาวประมาณสิบเอ็ดเมตรกว่าๆเกือบร่วมสิบสองเมตรอ่ะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับสะดือบ่อเราก็ใส่สามจุด นะครับแล้วก็ไปรวมอยู่จุดนู้นแล้วก็ skimmer เข้า reserve tank ก็คือ บ่อพักน้ำเพื่อ ใช้ปั๊มน้ำดูดขึ้นมาที่ rotary drum filter เครื่อง rotary drum filter เนี่ย นะครับเราออกแบบให้พอดีกับพื้นที่พื้นที่เนี่ยมันไม่ได้มีกว้างนะครับมันไม่ได้มีพื้นที่เยอะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ ใน rotary drum filter นะครับตัวถังเครื่องก็มี filter mat ทั้งหมดนะครับ filter mat ก็กองอยู่ตรงนี้กันทั้งหมดแล้วเตรียมที่จะเอานำใส่เข้าแต่วันนี้ก็จะเริ่ม ทำไปกันไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะจบภายในวันนี้ถ้า พระพิรุณไม่โมโหเราซะก่อนเพราะตอนนี้พระพระพิรุณมารอแล้ว เออในช่างใหญ่รอในช่างใหญ่มาเล่นงานนะครับก็จริงวันนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วเพราะเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวรองานระบบเสร็จอะไรเสร็จจะเดินระบบกันไปทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเขาทำงานกันดีกว่า เธอมากับฝน <laughs> ไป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  มาดู เขาทำงานกันนะครับเราก็ มาถ่ายเล่น นะครับเราไม่ได้เป็นคนทำเราเป็นคนสั่ง อยู่ข้างนอกบ้านเราเป็นคนสั่ง แต่อยู่ในบ้านเราเป็นคนถูกสั่งหรือเรียก เออมันมีคนสั่งกูก็ได้ก็แล้วกัน <laughs> ก็ตอนนี้ก็กำลังเร่งมือกัน นะครับเร่งมือทำงานกันทั้งหมด คือของเดิมอ่ะต้องบอกงี้ของเดิมเนี่ยเป็นถังกรองแบบนี้นะครับแต่ว่า ก็ใช้หลายใบมาก คือใช้หลายใบแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จหนึ่งคือขาดการดูแล นะครับขาดการดูแลการรักษามันก็เลยไม่ค่อยเห็นผลได้เท่าที่ควรเพราะว่า ด้วยตัวบ่อเนี่ยถ้าถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยมันประมาณสิบเอ็ดตัน นะครับพอจุน้ำเนี่ยมันสิบเอ็ดตันกว่าๆแต่ว่าพอสิบเอ็ดตันกว่าๆเนี่ย ถังกองพวกนี้ก็ เฉลี่ยไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้อะไรมากฉะนั้นการรองรับของขี้ปลาหรือการเลี้ยงปลาเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะครับแล้วสองคือท่านเจ้าของบ้านก็ไม่ได้มีเวลา ดูแล maintenance ในการล้างบ่อกอง บ่อยฉะนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจใช้เป็นเครื่อง rotary drum filter ตัวนี้ไปเลยก็คือ ใช้ตัวใหญ่ไปเลยแหละตัวเดียวแล้วจบเลยเพราะว่ามัน auto อัตโนมัติล้างเองอัตโนมัตินะครับ อ่ะพอไปอย่าไปยุ่งกับเขาเขาทำงาน
One week later.
ทั้งหมดทั้งมวลเสร็จไปหมดแล้วครับกับงานการก่อสร้างการที่คนงานเข้าการทำงานหมดเรียบร้อย ตอนนี้เป็นอยู่ในการของขั้นตอนการเดินระบบงานทั้งหมดนะครับแต่ว่าด้วยความว่าตอนนี้ณเวลานี้ท่านเจ้าของบ้านไม่อยู่ไปต่างประเทศนะครับก็เลยยังไม่มีปลาลงเข้ามาในบ่อนะครับเราก็เลยยังไม่สามารถถ่ายปลาสวยๆให้ท่านดูแต่เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะอัปเดตบ่อไปเรื่อยๆนะครับคือเราบ่อทำบ่อที่ไหนเนี่ย
Okay.
เราก็จะมีการเข้าไป maintain บ่อนั้นเรื่อยๆให้ดูนะครับว่าเฮ้ยเราทำงานแล้วเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งกับท่านเจ้าของบ้านเพราะว่าเราเป็นชื่อเราก็บอกอยู่แล้วครับ kokoi&service คือเราดูทั้งงานบ่อปลานะครับแล้วก็ดูทั้งงานปลาให้ลูกค้าทั้งหมดทั้งมวลก็คือ one stop service จ้างเราจบภายในคนเดียวไปเดี๋ยวพาไปดูหน้างานทั้งหมดทั้งมวลหน้าตาจะเป็นขนาดไหนไปดูกันไป เพื่อ ตะปูตำก็ได้ ลูดตูด ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ บ่อกองทั้งหมดทั้งมวล คือเราออกแบบ นะครับแล้วก็ให้ทาง ที ซี พี ขึ้นรูปมาให้ดูว่าโอเคหน้าตามันจะเป็นยังไงแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย อันเนี้ยช่องแรก เป็น rotary drum filter นะครับพอช่องถัดไปก็เป็น เจ เอ็ม ก็คือ Japan Filter Mat นะครับทั้งสองช่องแล้วก็ช่องสุดท้ายจะเป็นหลอด ยู วี อีกสองหลอดนะครับแต่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมจริงๆเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันมีการท่อที่บางจุดมันต้องต้องฝังลงดินแต่ว่าผมเนี่ยไม่ต้องการให้ฝังลงดินเพราะว่าเราอย่าลืมว่าพอเวลาเราฝังท่อลงดินลงไปบ้างเนี่ยในตำแหน่งที่ ลึกเกินไปกว่าระดับขอบบ่อก็แล้วกันนะครับมันจะกลายว่านานๆเข้าเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะมีตะกอนเบาเข้าไปสะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราฝังลงไปในดินแล้วเราเองเนี่ยก็จะไม่สามารถทำความสะอาดกับมันได้จะต้องใช้แรง แรงดันของน้ำค่อนข้างสูงฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยหลีกเลี่ยง เรื่องตรงนั้นออกไปก็คือให้อยู่ระดับสูงขึ้นมาเลยอย่างตัวเนี้ยฐานเนี่ย
Okay.
ก่อขึ้นมาเลยเทฐานขึ้นมาก่อนไว้เลยว่าอ่ะโอเคเอาฐานขนาดนี้ ฐานสามหนาขึ้นสามสิบเซนกว้างขนาดเท่าไหร่ยาวขนาดเท่าไหร่เพื่อตั้งบ่อกองช่องนี้นะครับหรือลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยอยากจะใช้บ่อกองเนี่ยติดต่อเรามาได้เลยว่าให้เราออกไปดูออกไปดูแล้วก็ออกแบบหน้างานว่าเราจะต้องไปติดตั้งตรงไหนบางบ้านบางบ่อนะครับใช้แตกต่างกันไป แล้วประเด็นที่เรา ใช้เนี่ยเราใช้ของ ที ซี พี เราต้องบอกงี้เลยว่าว่าหนึ่งคือด้วยความว่า ที ซี พี เป็นมืออาชีพในการที่ ทำตรงเนี้ย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราผมใช้ของ ที ซี พี ให้ลูกค้าเฮ้ยแม่งโอเค service เองหรือจริงๆอ่ะ ที ซี พี ไม่ต้อง service ผมก็ service เองได้เหมือนกันมันก็ค่อนข้างง่ายนะครับการเก็บรายละเอียดอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินท่อทำออกมาได้ดีทั้งหมดเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่าต้องบอกว่าเราเราออกแบบ ทั้งหมดทั้งมวลว่าโอเคบ่อมันจะเป็นแบบไหนลักษณะแบบไหนแล้วก็มาโคงานกันเอางี้ดีกว่านะครับก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวว่าข้างในเป็นยังไง เห็นเป็นหมดทั้งหมดละทั้งหมดทั้งมวลของบ่อสิ่งที่ผมอยากจะฝากสุดท้ายสุดเลยสำหรับผู้ที่อยากจะสร้างบ่อปลาเองนะครับ คำนวณเรื่องรอบน้ำอันดับแรกนะครับคำนวณเรื่องสะดือบ่อ นะครับผม ว่าเราต้องใช้สะดือบ่อขนาดไหนเพื่อให้มันโฟน้ำเข้าไปที่บ่อกองได้ทันนะครับหรือถ้าจะเป็นบ่อแบบเนี้ยซึ่งมีกองเสริมแยกออกมาต่างหากไม่ใช่กองอ่าไม่ใช่กองในนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกกองนอก ท่านก็ต้องคำนวณดูว่าท่านจะใช้ปั๊มขนาดไหนเพื่อมันชูดน้ำกลับเข้าไปที่บ่อกองนะครับแล้วก็สะดือวางเท่าไหร่อะไรยังไงไปคำนวณเอาดูหรือถ้าท่านคำนวณไม่เก่งโทรหาเรา อะไรหรือไลน์มาก็ได้ครับ ให้เราช่วยดูให้ได้เราก็ช่วยดูให้ได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับท่านที่อยากทำเอง แต่ท่านที่สำหรับท่านที่อยากได้งานดีๆ แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ kokoi&service เรารับทำทุกอย่างนะครับ ทั้งบ่อปลาทั้งงานปลาเกี่ยวกับเรื่องของบ่อปลาได้หมดเลยนะครับผมก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์นี้ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมติดตามกันตอนต่อไปนะครับว่าเราจะไปที่ไหน แต่กระซิบบอกให้ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวฟาร์มที่ ใหญ่ที่สุด ต้องบอกเป็นเบอร์ใหญ่ที่สุดเบอร์ต้นๆของ อืมของจังหวัดนนทบุรีดีกว่าอ่างนี้ดีกว่า ให้รู้เลยว่างวดหน้าเราจะไปไหน ติดตามกันตอนต่อไปก็ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ